สวัสดีครับผมกาย castgame ตอนนี้อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Kirby Star Allies Star Allies ช่างมันฮะเราไม่สนชื่อต่อไปละเอาเป็นว่ามันชื่อเกม Kirby แล้วกันอ่ะเรามาต่อกันใน Planet Cavana นะผม Cavana คาโอ้ยเยอะ แม่งทำไมกดไม่เคยถูกสักทีไว้เกมแบบนี้นะเป็นเกมอันดับนี้ก็จะพิเศษหน่อย เรามาต่อกันเลยดีกว่านะ นี่เราต้อง ลงไปไหนเนี่ย นี่แน่ ผมว่าถ้าจะทำแบบไม่น่าค้นหาแบบนี้นะผมว่า ไอ้พวกภาคซุปเปอร์สตาร์มีใครเคยเล่นมั่งไอ้ภาคซุปเปอร์สตาร์ที่มันแบบว่าจะให้เราลงไปในถ้ำแล้วหาสมบัติอ่ะอันนั้นนะผมว่าแม่งน่าค้นหากว่าเยอะเลยอ่ะแบบเดินไปก็มีสิทธิ์เจอบอสอ่ะอะไรเงี้ย ก็อันนี้มันก็ได้อยู่เหมือนกันฮะมันก็หนุกอยู่เหมือนกันแต่ว่ามันสนุกกันคนละแบบอ่ะ อันนี้ อ๋อโกอยู่ตรงนี้เอง อ๋อเราต้องเข้าประตูไปเพื่อเปิดทางนะ โอเคพอเข้าใจละ เดี๋ยวไล่ประตูไปเลยดีกว่าเอาประตูนี้ก่อน นะเอาใกล้มือใกล้ตีสุดก่อน ตรงนี้มีอะไรอุ้ยมีบอสด้วย อุ้ย อุ้ย โชว์ตูดมาทำไมลูก มิสเตอร์ฟอสตี้ โอ้ย โอ้ย แบนเลย ไม่นะคือพี่แบนเอาลงกันนะทุกคน เรียบร้อย ซุปเปอร์ปาร์ตี้ เรียบร้อยเอาไปเพื่อนหน่อย ขอเปลี่ยนเป็นไฟฟ้าลัน เพื่อเราต้องใช้นะฮะ โอเคได้ยิกซอว์มาอันหนึ่ง อ่ะฮะ โอเคฮะทำการเปิดทางแรกเรียบร้อยแล้วครับผม ไปที่ประตูต่อไปกันเลยดีกว่า ไหนจะมีบอสอะไรอีกปะอันนี้มีบอสจริงด้วย โอ้ย อันนี้ผมมีแล้วอ่ะครับ อันนี้ผมมีแล้วอ่ะครับ อุ้ย อุ้ย แต่พลังกูหาย อุ้ย อือ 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 อือมึงก็สไลด์หนอนไปดิ ตายไปซะมึงอ่ะ อันนี้ไม่เอานะเพราะเรามีแล้ว โอเค ตรงนี้ไม่น่ามีอะไร ใช่ไหม เพราะมันน่าจะมีทางลับอะไรสักอย่างผมว่า โอเคไม่มีก็คือไม่มี ไป เรียบร้อยครับประตู2เรียบร้อย โอเคไปประตู3กันเลยดีกว่าฮะ โอเค ไปทุกคน โอ้กระดูก แต่ย้อนใจจริงๆครับว่าการดีไซน์เลเวลของภาคเนี้ยมันก็เขาก็ทำดีอยู่นะ บอส โอ้ ตัวนี้ ไม่ค่อยชอบ ผมไม่ค่อยชอบพลังมันนะ มันต้องเอาคนอื่นเอาตัวอื่นไว้นั่นอะเวลาสู้กับบอสมันต้องเอาดาวอย่างเดียว ลงถังลงถัง คุก คอชั่น อ๋ออันนี้แน่นอนฮะมันจะเอาคนลงไม่ครบ คนมันลงไม่ครบอะไรอย่างงี้ เรียบร้อย แล้วเราก็เอามาแทนอันนี้ลัน ไป มีใครยังไม่ได้บ้างไหมโอเค ได้จิ๊กซอว์ไปหนึ่งอันฮะผม ประตูเปิด เรียบร้อยฮะ ประตูนี้เสร็จก้าวประตูนี้ต่อ ใช่ป่าวะ ใช่แหละ ไปทุกคน เอ๊ะแต่จิ๊กซอว์หลักยังไม่ได้เลยอ่ะ โอ้ผู้กัน อุ้ยน้อง น้องน่ารักนะเฮ้ยสองสีเขาตัดมาดีเลยอ่ะ โอ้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  โอ้สเปซไปทั่ว เรียบร้อยตัวเราลุมโซมไปดิ นี่แน่ อุ๊ยโอเค อันนี้เอามาแทนเชฟคาวาซากินะเพราะว่าเชฟเพราะอันนี้น้องเองก็สามารถเป็นถังฮิวได้โดยการกดขึ้น นี่ เป็น steal life นะฮะ ก็เสกของได้เหมือนกัน โอเค อาการฮิวเสร็จก็ไปกันต่อเลยดีกว่าฮะ ปึ๊บ ได้จิ๊กซอว์หลักอีกหนึ่งอันไม่ได้จิ๊กซอว์ธรรมดาดิ มันไม่ใช่ตัวหลักนะตัวนี้ รัวทาง โอเคฮะเหลืออีกอันเดียวก็เราก็สามารถ จบด่านนี้ได้แล้วนะฮะ มาทางไหนจัดการอุ้ย โอเค ตรงนี้ตีก่อน อุ้ยไม่ได้ โอเค ตรงนี้เป็นหิน ไม่ใช่หินเหรอ ไม่ใช่ต้องใช้นี่ ปึ๊บ อันนี้ต้องใช้ตัว นี้ฟาด ได้ M โอเค แต่จิ๊กซอว์ธรรมดา นี่เนี่ย จิ๊กซอว์หลัก เพราะว่า มันเหมือนด่านเนี้ยมันทำการแบบ โยนพวกตัวพวกนี้มาให้เราเพื่อให้เรามาสาสางตรงนี้นี่เองนะครับผมโอเคปะ เราไปประตูสุดท้ายของตัวด่านนี้กันเลยดีกว่า บอสปะ มาเบยมาเบยเชฟคาสกิ เชฟเหรอโฮราเร็ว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 โฮราอุ้ย อุ้ย อุ้ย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 พี่แกเอาพี่มาคุก โอ้โหพี่ เอาผมมาคุกไม่ได้นะผมไม่ใช่ของกินนะ มันไม่ใช่อาหารอาหารไม่ใช่ของเล่นเข้าใจปะ คุณเชฟคาวาซากิเรียบร้อย เอาเชฟคาวาซากิแทนน้อง กันโอเค ตรงนี้ไม่มีอะไรเลยไป โอ้ รอด้วย โอเค เชฟแกอยากทำอาหารก็อยากทำเฉยเลย ตุ้ม โอเค หิวกันให้เรียบร้อยฮะไป ครับเรียบร้อยครับผมประตูสุดท้าย โอ้โหด่านนี้แจกถือว่าแจกจิ๊กซอว์ตัวเล็กไม่เยอะเลยนะ นี่ โอเคป่ะ แล้วก็โกเกมพอดีโกเกม กด วึบ อุ้ยขึ้นไม่ถึง โอ้โห เร็วกดเร็วเกินไป เผลอไปครับเผลอตัว ไม่เป็นไรเราได้ของมาครบโอเคละ ตึ๊ดตึ๊ดดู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  ดูดูโอ้โหได้เยอะเลยนะ ตึ๊ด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  หาย คือว่ะ อ๋อด่านนี้มันไม่มีบิ๊กสวิต ไอเราก็กลัวไปนะโอเคปะ เราไปที่ Cotton Moon กันดีกว่านะผม เป็นด่านบอสของประจำ part นี้ก็ได้อะบอสหลักเลยดีกว่า นะ อย่างที่ว่าไปครับเป็นบอสจะไปเครียดนะ เจอหน้าก็ตบเลยเนี่ยรออะไรล่ะ ทีมเราเนี่ยต้องการแนวโจมตีหน่อย เอาไอ้ที่ออก ไฟ ไม่ค่อยดับมา จากอันนี้แทนน้ำแข็ง โชว์ เรียบร้อยกลายเป็นสวอตแล้วก็ ไอ้มูเมลันสวอต โอเค ทุกคนกลายเป็น นักรบสายฟ้ากันหมดแล้วนะ นี่อะไรอ่ะอ๋อ จัดการนะเนี่ย ไม่จัดการละลูก ต้องด่านนี้มันต้องมีจิ๊กซอว์หลักใช่ไหม อันนี้เหรอ อ๋อ ไฮ โอ้รวมกันเป็น เฟรนสตาร์ปะ เอ้ยเรียบร้อยเป็นไงโอเค อือ อ่า อึ๊บ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เรียบร้อยโอ้โหของดีเนี่ย เยี่ยม โอ้โห โอ้โหอันนี้บุกฐานเขาบอกเลยอ่ะ บอกเลยอ่ะปีศาจมีขาดทุนอ่ะงานเนี้ย โอ้โหโอ้โห โอ้โห ลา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  เออ เออ อ่ะมันอยู่นานจังวะ เออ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  หมดแล้วนะ โอเคพยายามตามด่านดูดีๆฮะเผื่อมันมีทางลับให้เข้า กดเพื่อเปลี่ยน เดี๋ยวนะ เอานี่มา แล้วก็เป็นไฟซะเออ นี่ นี่ไหนนี่ไหนนี่ไหน อุ้ยมันชาร์จได้ด้วย เฮ้ยเฟี้ยวเฟี้ยว อันนี้อ่ะ อันนี้ดาบตัด แล้วก็ไฟจัดการ นี่นะ ตุ้ม โอเค อันนี้ ตัดก่อนจึ๊บ จึ๊บ แล้วก็ไฟเผา ไฟเผา เรียบร้อย โอเคพิซซ่าธรรมดา อันนี้อ่านธรรมดานะฮะ นี่เนี่ย อันนี้เป็นนี่ ตัดก่อน โอเค ข้างล่างมีอะไรเดี๋ยวลองดูข้างบนก่อนนะ โอเคข้างบนไม่มี ไปเราไปข้างล่างกันเลยดีกว่า นี่แน่ นี่ไม่ครบ โอเค นี่ดันบอสแล้วเหรอ ไอ้เหี้ยบอสละไม่เจอจิ๊กซอว์หลักอ่ะ โอ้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  โอ้ โอ้โห แบ็กแมทมาม่าแกนมัม เดี๋ยวกูดูข้อมูลก่อน โพซัสแกนแมนแกนมามแกนมาม the pi herself เธอมีเกาะเหล็กอันแข็งกล้าต้องใช้เพื่อที่จะทำให้เธอ ล้มลงไปเนี่ยต้องใช้ Fan Star เท่านั้นนะผม ก็คือถ้าไม่ใช้ Fan Star ก็ไม่ได้ต้องแล้วก็พอเธอ ลดกาดลงก็ค่อยโจมตีไปจุดที่อ่อนนะผม โอ้โห อันนี้ต้องตัดก่อนปะ นี่แล้วก็เผา โอเค ตู้ เรียบร้อย โอ้โห ตัวอย่างน่ารักเลยว้าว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  นี่จะเป็นก่อนที่แกเขาจะใส่เกาะออกมา เรียบร้อย เดี๋ยวเอาอันนี้มาตัดก่อน ต่อยมาสิหมัม หมัมต่อยมาหมัม โอ้ หมัมจะเสกนี่มา โอ้ อุ้ยไม่ทัน หมัมต่อย นี่นะ บวกบวกบวกตาย เรียบร้อย ตายแล้วใช่ไหม เฮ้ยเป็นครั้งแรกเลยนะที่ไม่ได้เก็บดาวหลักไอ้ไม่ได้เก็บจิ๊กซอว์หลักอะ ปาบาลาดามปามปาบาลาดามไป ตบแล้วปั้นไปดิ ได้มาอีก4นะฮะ แต่ไอ้จิ๊กซอว์หลักไม่ได้ว่ะ โอเคฮะผ่านด่านเรียบร้อยแล้ว วืบปิ้ง ไอ้ที่ด่านนี้มี Big Switch ด้วยปะเนี่ย เนี่ยจิ๊กซอว์หลักไม่มี โอเคฮะก็เดี๋ยวขอไว้ part หน้านะผมสำหรับ part นี้สวัสดีครับบ๊ายบาย เสียดายอ่ะไม่ได้จิ๊กซอว์หลักอ่ะ เดี๋ยวค่อยมาเก็บก็ได้เนอะ